อู้หู มิกค์ ทองระย้า เปิดห่อของขวัญวันเกิดจากอั้ม พัชราภา งานนี้ถึงกับถือเป็นมิตรภาพที่น่ารักของนางเอกซุปตาร์อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ กับพระเอกรุ่นน้องมิกค์ ทองระย้า หลังร่วมงานกันในละครจากศัตรูสู่หัวใจทางช่องเจ็ด ที่นอกจากเรตติ้งที่พุ่งกระฉูดแล้ว ยังมีภาพความน่ารักของพระนางมาให้อมยิ้มตลอดโดยมิกมักจะให้สัมภาษณ์ว่าโดนพี่อ้ำแกล้งอยู่บ่อยๆ ฟากพี่อ้ำเองก็ยังเคยบ่นลงไอจีว่าหากละครจบแล้วต่อไปจะแกล้งใครดี ด้วยความเอ็นดูและใจดีในฐานะพี่สาวที่มีให้กับน้องชาย ทำให้ในวันเกิดของมิกที่ผ่านมา พี่อ้ำได้มอบของขวัญเป็นกระเป๋าสตางค์แบรนด์ตี้แบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส หลายคนเห็นแล้วต้องร้องอู้หูกันยกใหญ่เลยทีเดียว ต้องบอกว่าแบรนด์หรูเบอริตี้คาดว่าพี่ภพประธานวงพรประภาคงเป็นที่ปรึกษาให้แน่นอน เพราะแบรนด์ดังกล่าวเป็นของตระกูลพรประภานำเข้ามานั่นเอง